แต่ทีนี้มันไม่ง่ายขนาดที่ว่าเราซื้อได้ทุก demand เลยพี่วิธีการนะครับสมมติราคาเนี่ยมันเคลื่อนที่ขึ้นมาหนึ่งสวิงนะครับ จาก จากอ่า จากจุด A ไปจุด B แล้วกันนะครับหนึ่งสวิงแบบนี้ หนึ่งสวิงแบบนี้นะครับอ่ะ เราอ่าน market structure อะไรออกมาถูกต้องแล้วนะครับ หนึ่งสวิงเนี่ยนะครับสมมุติ ตรงนี้เนี่ยผมนับเป็น อ่ะ จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สวิงของราคาแต่ละสวิงเนี่ยมันก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบ บอกว่าราคานั้นราคาถูกราคานั้นราคาแพงเสมอนะครับพี่ คำถามคือให้พี่ทุกท่านลองคิดนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเมื่อประมาณ สามสิบปีที่แล้วเนี่ยมันคือชามละห้าบาทจริงไหมครับ แต่คำถามคือ ถ้าเราย้อนกลับไปสามสิบปีที่แล้วนะครับใครทันนะครับนะรู้เลยว่าอายุเท่าไหร่นะฮะ ชามละห้าบาทอีกวันหนึ่งขายชามละสิบบาทเราก็มองว่าแพงแล้วถูกไหม อันนี้คือราคาแพงแล้วถูกไหมครับ อันนี้คือราคากลางใช่ไหม แต่ถ้าเขามาขายชามละสองบาทเรารู้สึกว่าเรามันเป็นราคาถูกใช่ไหมครับ เห็นไหม อันในช่วงเวลาสามสิบปีที่แล้วเนี่ยอันนี้คือหนึ่งสวิงของราคาซึ่งมันอาจจะไม่กลับไปแล้วก็ได้จริงไหมครับ นี่คือการประมูลของราคาครับพี่